มาอยู่ไกลๆ หมู่กัน
ต่อยกับข้าวเหลือง
เรื่องย่างออกมาได้
ตากะค่ะ
เศร้า
บอกผ้าก่อนนะ
ผู้ใดหมานกว่าหมู่นี่ หรือพอๆ กัน
ผู้หมานก็มีอยู่จ้า บ่หมาน
ไอ้เห็ดละโงกก็บ่มีบ่ครับ เห็ดละโงก
มีแต่เห็ดหน้าแล้ มีแต่เห็ดหน้าแล้
โอ้ เห็ดบาด เอาไปนึ่ง
อยากจะเห็ดตกหล่นนี่
เห็ด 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 เห็ดตัวพี่น้อง กระด้งเท่าไหร่เห็ดนี่ครับนี่
อันนี้ 350 จ้า
อ๋อ นี่เด้
อันนี้ 300 ค่ะ
อ๋อ บ่ถาดจาน อันกระทงยังไงครับนี่
300
300 โอ้ เห็ดละโงกพี่น้องนะครับ เพิ่นขายกระทงละ 300 เห็ดละโงก เห็ดละโงกตุ่มๆ อันนี้ได้ดอกบานๆ เห็ดหยังนี่
เห็ดดินค่ะ
เห็ดดิน
ดินเห็ดรวมค่ะ
โอ้ ครับ
100 ก็มีจ้า 50 ก็มี
ครับ
เห็ดดินเห็ดดอกจ้า นี่ค่ะ
ก็เห็ดพี่น้อง เต็มอยู่เห็ด จั่งใด๋มาออกโพดออกโพดแท้ เห็ดภูพานพี่น้อง เห็ดภูพาน โอ้ย โอ้ เห็ดพี่น้อง เห็ด
อันนี้ 150 จ้ะ
หนึ่งแซ่บแล้วล่ะ
กอใหญ่ กอน้อย
คือบ่นึ่งไว้ให้เพิ่นซิมโลด
ย่านเพิ่นบ่กล้าซิม
<laughs>
50
เห็ดละโงกก็มี
กอแดง
เห็ดกอแดง กระทงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
50
ทงละ 50 บาท
50 50
เห็ดเผิ่งก็มี ครับ เห็ดกอแดง โอ้ เห็ดเฒ่า เห็ดอิหยังนี่ครับ มันเฒ่าแล้วตัวนี้ นี่เห็ดละโงกเฒ่าทงเท่าไหร่นั่น
100
โอ้ ครับ เห็ดเด้อพี่น้องครับ เห็ดทงละ 50 บาท เห็ดละโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดกอกระทงเท่าไหร่ครับนั่น
เห็ดกอมันมีหลายราคาค่ะ 50 100 200 ค่ะ
โอ้ ครับ 200 ก็มีพี่น้อง มันมีหลายราคา
200 ก็จุ่มๆ
ครับ
ค่ะ
มีเกรด A เกรด B เกรด C นะครับ
แม่นจ้า
เกรด A ก็แพงแหน่จักหน่อย เกรด B ก็รองลงมา
จ้า
เกรด C ก็คือมันเฒ่าแล้ว
ก็บ่เฒ่าจ้า นี่
เพราะก็ได้ขายเถิก
50 บาท
นะครับ เห็ดซุมเกรด C เนี่ยอายุเท่ากันกับผู้ขาย <laughs> อายุเท่ากันกับผู้ขาย
อยู่ไกลๆ หมู่กัน
ต่อยกับข้าวเหลือง
เรือยางออกมาได้
ตากะค่ะ
เศร้า
ถอดผ้าก่อนนะ
ผู้ใดหมานกว่าหมู่นี่ หรือพอๆ กัน
ผู้หมานก็มีอยู่จ้า ประมาณ
ไอ้เห็ดละโงกมันบ่มีบ่ครับ เห็ดละโงก
มีแต่เห็ดหน้าแล้ มีแต่เห็ดหน้าแล้
โอ้ เห็ดบาด เอาไปนึ่ง
แล้วเก็บเห็ดตกแล้วนี่
เห็ด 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 บ่เห็ดพี่น้อง เห็ดหลายหลายอยู่ริมถนนพี่น้องเอ้ยนะครับ เห็ดนี่หยังแน่ครับนี่ เห็ดกอ เห็ดนาแล เจ้าขายกระถาดเท่าไหร่ 50 บาทพี่น้อง เห็ดละโงกก็มีตัวนี้ น้อย เห็ดละโงกเพิ่นก็มีพี่น้องมาดูครับ จานเท่าไหร่ก่อนนี่ 200 เห็ดละโงกเนี่ย โอ้ พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไอ้เห็ดนะ จักเถือกจักแพง ผมบ่ฮู้จักนำ มาเบิ่งเอาโลดพี่น้อง ไอ้เห็ดหลายอีหลีนะครับ ผมผ่านมาริมถนนนะครับ สองฝั่งทางนะครับ ถนนกาฬสินธุ์สกลนคร นครสกลนครกาฬสินธุ์นี่ครับนี่ โอ้ หลายนะครับ เห็ดหลายนะครับ ยาวอาดลาดนะครับ วางขายเป็นจุดเป็นจุดไปพี่น้องนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเบิ่งเอานะครับ หลายนะครับ เห็ดหลาย เห็ดเพิ่นเก็บใหม่ๆ บ่ครับนี่ โอ้ เพิ่นยังบ่ทันได้ฮอดเฮือนแล้วเด้อเนี่ย เพิ่นก็เก็บมันแต่ป่านี่พี่น้องนี่ครับ เห็ดนาแลนางัวก็มีพี่น้อง หลาย หลายคักหลายแน่ หลายแท้หลายว่า หน้าเห็ดก็กินเห็ดเนาะ เออ หน้ามดแดงก็กินไข่มดแดง หน้าหวายกินหวายครับ ถนนสายนี่ มีกินตลอดกาล มีกินตลอด แล้งฝนมีกินตลอดนะครับ กินตลอดเลย กินตลอดเลย เห็ดทุกพี่น้อง กระด้งเท่าไหร่เห็ดนี่ครับนี่
อันนี้ 350 จ้า
โอ้ นี่เด้
อันนี้ 300 ค่ะ
อ๋อ บ่ถาดจาน อันกระทงยังไงครับนี่
300
300 โอ้ เห็ดละโงกพี่น้องนะครับ เพิ่นขายกระทงละ 300 เห็ดละโงก เห็ดละโงกตุ่มๆ อันนี้ได้ดอกบานๆ เห็ดหยังนี่
เห็ดดินค่ะ
เห็ดดิน
ดินเห็ดรวมค่ะ
โอ้ ครับ
100 ก็มีจ้า 50 ก็มี
ครับ
เห็ดดินเห็ดดอกจ้า นี่ค่ะ
ก็เห็ดพี่น้อง เต็มอยู่เห็ด จั่งใด๋มาออกโพดออกโพดแท้ เห็ดภูพานพี่น้อง เห็ดภูพาน โอ้ย โอ้
เห็ดสับปะปี
เก็บมาเองพี่น้องนะครับ เก็บมาเองนะครับ วางขายอยู่ริมถนนนะครับ กระทงละ 50 บาท กระทงบักใหญ่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลยนะครับ กระทงละ 50 บาท ทงใหญ่อยู่นะครับ กระทงใหญ่ๆ นะครับ กระทงใหญ่ๆ เต็มๆ นะครับพี่น้อง ใหญ่ๆ เต็มๆ นะครับ บ่มีแนวฮองก้นนะครับ เต็มๆ นะครับ ของเรา 50 บาท พอซื้อของเราพี่น้องนะครับ ทงใหญ่นะครับนี่ นะครับ ปลอดภัยนะครับ เห็ดนะครับ เพิ่นเก็บมาเองนะครับ เราเก็บมาเองของเรานะครับนี่ โลละ 50 กระทงละ 50 บาท กระทงบักใหญ่เลยพี่น้อง ดูครับ ซ่อนเห็ดพี่น้องเอ้ย อยู่ริมทางเลย กระทงเท่าไหร่ครับนี่ 50 บาท ส่ำกะต่าน้อยหนึ่งเอาโลดพี่น้อง ส่ำกะต่าน้อยหนึ่ง 50 บาทนะ โอ้ย โพดโพเห็ดกำลังออก จนมันสิเฒ่าแล้ว มันออกโดนหลาย ออกคักแล้วแน่ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยังนี่
เห็ดกอเห็ดนาแล
เห็ดกอเห็ดนาแลพี่น้องเอ้ยนะครับ ถนนนะครับ ระหว่างสกลนครกาฬสินธุ์พี่น้องนะครับ เพิ่นจะวางขายตามริมถนนนะครับ พี่น้องนะ สองฝั่งทางนะครับ เห็ดหลายหลายพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากเห็ดนะครับ ละโงก เห็ดละโงกจูม เห็ดละโงกจูมพี่น้องนะครับ โอ้ย พวกเราอ่อนซ้อนดูครับนี่ ครับ เห็ดละโงกก็มี
กอแดง
เห็ดกอแดง กระทงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
50
ทงละ 50 บาท
50 50
เห็ดเผิ่งก็มี ครับ เห็ดกอแดง โอ้ เห็ดเฒ่า เห็ดอิหยังนี่ครับ มันเฒ่าแล้วตัวนี้ นี่เห็ดละโงกเฒ่า ทงเท่าไหร่นั่น
100
โอ้ ครับ เห็ดเด้อพี่น้องครับ เห็ด ทงละ 50 บาท เห็ดละโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดกอกระทงเท่าไหร่ครับนั่น
เห็ดกอมันมีหลายราคาค่ะ 50 100 200 ค่ะ
โอ้ ครับ 200 ก็มีพี่น้อง มันมีหลายราคา
200 ก็จุ่มๆ
ครับ
ค่ะ
มีเกรด A เกรด B เกรด C นะครับ
แม่นจ้า
เกรด A ก็แพงแหน่จักหน่อย เกรด B ก็รองลงมา
จ้า
เกรด C ก็คือมันเฒ่าแล้ว
ก็บ่เฒ่าจ้า นี่
เพราะก็เลยขายถูก
50 บาท
นะครับ เห็ดซุมเกรด C เนี่ยอายุเท่ากันกับผู้ขาย <laughs> อายุเท่ากันกับผู้ขาย ผู้ใดหมานกว่าหมู่นี่ หรือพอๆ กัน
ผู้หมานก็มีอยู่จ้า ผู้หมาน
เห็ดละโงกมันบ่มีบ่ครับ เห็ดละโงก
มีแต่เห็ดหน้าแล้ง มีแต่เห็ดหน้าแล้ง
โอ้ เห็ดบาด เอาไปนึ่ง
อยากจะเห็ดตกเหรอนี่น่ะ
เห็ด เห็ด เห็ด